อุ้ยโอ้โห R สามสี่เลยโอ้ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Rmos15 อีกแล้ว เสียงเป็นยังไงก็ไม่รู้ตอนนี้คือผมต้องเอาอะไรมายัดยัดหมวกไว้เยอะๆเพื่อให้หมวกเพื่อให้หมวกมันแน่นอะ เสียงมันอาจจะอู้อี้หรือ ได้ยินไม่ชัดก็ ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะ กลับบ้านกัน แต่ว่าวันนี้ วันนี้เนี่ย เราจะ กลับทาง ตลาดคำไฮนะครับคือตอนนี้เสียงมันจะอุ้ยเพราะว่า คือ ผมใส่แมสไปด้วยแล้วก็เอาอะไรมาเอาพวกฟองน้ำพวกแบบกันกระแทกที่มันแบบ air bubble เอามายัดหมวกเข้าไปอีก แล้วก็ใส่แมสเพื่อกดหมวกไม่ให้มันแบบ ไม่ให้มันเอ่อ ไม่ให้มันหลวมอ่ะคือ แน่นเลยแล้วปากผมแบบยู่เลย เหมือนกับตอนนี้เหมือนเป็นหมวกไซส์ S เลยครับ เหมือนเป็นหมวกไซส์ S เลย มันแบบปากมันคือคือพูดไม่ค่อยได้ พูดได้แต่แบบมันจะแบบอย่างเงี้ยแหละ คือมันคืออารมณ์ของหมวกไซส์ S ครับ อ่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยที่ผมใส่อ่ะ อ่าถ้าเกิดว่าเป็น M มันก็จะหลวมกว่านี้หน่อย นะฮะ โอเค แต่ว่า หวังว่าผมจะ อัดเสียงอัดอะไรไว้หมดแล้วนะ เราไปทางคำไฮกันนะเดี๋ยว ไปชมบรรยากาศริมน้ำกันดีกว่า เออเออไปคำไฮเนี่ยน่าจะต้องตรงไปนะครับถ้าไปตรงนี้มันไปไม่ได้ อ๋อไปก็ไปได้นะ เดี๋ยวไปทางนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเลี้ยวขวา ที่จริงแต่ถ้าตรงไปก็ก็ไปได้เลยนะแต่ถ้าอยากอ้อมหน่อย ให้คลิปมันยาวเล่นๆก็ ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายข้างหน้าเราเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้คลิปมันยาวเล่นๆดีกว่าได้มีเวลาพูดด้วย นะครับ ไปเนี่ยเลี้ยวซ้ายนี่ไปนะครับมันจะโผล่ตรงตลาดพม่านะสำหรับ ใครที่อยู่แถวขอนแก่นนะครับน่าจะรู้จักอยู่นะ ตลาดพม่า โอ้ โอเคครับ ไปไปน่าจะต้องวอร์มเครื่องนิดนึงครับเพราะว่าเพิ่งจะสตาร์ทเลย ตั้งแต่เช้ามาถึงที่ทำงานก็จอดยาวครับจนเลิกงานเพิ่งจะมาสตาร์ท ตรงนี้คือตลาดพม่านะครับ เออ เนี่ยเราผ่านตลาดพม่ามาแล้ว เดี๋ยวเราไปเลี้ยวตรงโลตัสนะครับ จริงๆอยากจะทำคลิปศูนย์ถึงร้อยของสเตอร์ มากเลยเพราะว่าผมลืมบอกไว้ว่าผมผมไล่สเตอร์มาใหม่นะครับเป็นสเตอร์สิบสี่ สี่เก้านี่ครับเป็นสเตอร์หลังอะนะหน้าเท่าเดิมนะครับเพิ่มหลังมาหนึ่งฟันนะครับ เออเพิ่มหลังมาหนึ่งฟัน ผมเพิ่มหลังมาหนึ่ง เรื่องการใช้งานเนี่ยเอ่อ ถ้าจะให้วัดเรื่อง top speed นะครับคือ ผมว่ายังไงซะมันก็เท่าๆกันนะสำหรับ top speed นะครับจริงๆแล้ว ที่หลายๆคนบอกว่าเปลี่ยนสเตอร์มาแบบอาจจะ ทดให้มันสูงขึ้นเนี่ย แล้วมันความเร็วมันเพิ่มขึ้นอาจจะเป็นเพราะไมล์มันเพี้ยนก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมยังไม่ได้ลองกับตัวเองคือเห็นเขาบอกว่าประมาณสเตอร์สเตอร์สิบเอ่อสเตอร์ห้าสิบหรือห้าสิบเอ็ดเนี่ย ไมล์มันจะเพี้ยนไปจาก จี พี เอส ประมาณสิบกิโลนะครับ แต่ถามว่าเปลี่ยนไปแล้วมันมีส่วนที่ทำให้รถดีขึ้นไหมผมว่ามันก็มีนะส่วนที่ทำให้รถดีขึ้นอ่ะ ผมเองจากที่ขี่สเตอร์เดิมอยู่พอเปลี่ยนเป็นสเตอร์สิบสี่ สี่เก้าอ่ะจากสเตอร์เดิมมันสี่สิบแปดไง เปลี่ยนมาเป็นสี่สิบเก้าเพิ่มมาหนึ่งพันแล้ว เออ เพิ่มมาหนึ่งพันแล้วก็รู้สึกว่า ช่วงต้นอ่ะมันปูดปาร์ตครับหมายถึงแบบจริงๆแล้วผมจะใส่ห้าสิบฟันนะ เออจริงๆแล้วผมจะใส่ห้าสิบนะครับเอานี่อะไรนี่ ใช่เราจะเลี้ยวตรงนี้แหละ คือจริงๆแล้วผมจะใส่ห้าสิบฟันนะครับ แต่ว่า เอ่อเหมือนโซ่ผมมันสั้นอ่ะก็เลยใส่ได้แค่สี่สิบเก้านะ จริงๆใครที่จะไล่สเตอร์นี่ครับ ควรจะเปลี่ยนโซ่ด้วยนะอย่างผมเป็นโซ่เดิมไง ผมก็ไม่รู้ทำไมถึงใส่ไม่ได้นะแต่ว่า เอ่อเขาบอกว่าโซ่ผมมันสั้นไป ก็สำหรับใครที่จะเปลี่ยนสเตอร์นะจะทดสเตอร์อะไรเงี้ย ผมว่าทำทีเดียวอ่ะเปลี่ยนโซ่ไปด้วยเลยเปลี่ยนโซ่พร้อมสเตอร์เลยดีกว่านะครับมันจะได้จบนะเวลาเราทดอะไรเงี้ยมันจะได้จบจะได้ไม่ต้องมาแบบเหมือนผมเนี่ยเดี๋ยวผมถ้าเกิดว่าผมจะต้องทดห้าสิบผมยังรู้สึกว่าสี่เก้าก็ดีแล้วแต่ว่า ถ้าเป็นห้าสิบมันจะดีกว่านี้ไง ห้าสิบมันอาจจะปูดกว่านี้ช่วงต้นอะไรเงี้ยออกตัว หรือช่วงเกียร์สามเกียร์สี่มันอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนโซ่พร้อมกับทดสเตอร์ใหม่ เพิ่มฟันสเตอร์อีกนะครับ ก็ก็แนะนำว่าเปลี่ยนพร้อมกันดีกว่านะสำหรับใครที่จะจะทดสเตอร์นะครับทำทั้งโซ่พร้อมสเตอร์เลยนะ แล้วก็ส่วนใครที่เอ่อ สำหรับใครที่สงสัยว่ามันดีขึ้นขนาดไหนเปลี่ยนสเตอร์แล้วมันดีขึ้นจริงเปล่าอะไรเงี้ยผมว่า มันก็ดีขึ้นจริงนะเพราะว่าจากที่ผมขี่สเตอร์เดิมแล้วมาขี่สเตอร์ ที่ทดเพิ่มขึ้นมาเนี่ย รู้สึกว่ามันขี่ได้ดีขึ้นนะครับขี่ได้ดีขึ้นตรงที่ เอ่อเหมือนช่วงประมาณหนึ่งสองสามจนถึงสี่เนี่ยมันแบบ ต่อเนื่อง มันไม่เชิงต่อเนื่องสิมันแบบเอ่อ มันแบบ มาไวอ่ะรู้สึกว่ามันเปิดปุ๊บมาปั๊บ หมายถึงมันติดมือขึ้นอ่ะเออเออใช่ใช่ประมาณแบบว่ามันติดมือขึ้นครับต้นอ่ะช่วงต้นมันติดมือขึ้น จากเดิมอ่ะนะช่วงต้นมันติดมือขึ้นครับ มันก็เลยทำให้แบบว่า ตอนเราขี่อ่ะมันดีขึ้นในช่วงออกตัวอะไรเงี้ย เออมันทำให้เราแบบดีขึ้นในช่วงออกตัวนะฮะ คือสำหรับคนที่อยากจะขับขี่สนุกขึ้นนะ ก็แนะนำว่าเพิ่มสเตอร์นะครับสักฟันสองฟันนะ สำหรับใครที่อยากจะขี่สนุกนะครับแบบว่า ต้นปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดอะไรเงี้ย เพิ่มสเตอร์หนึ่งถึงสองฟันนะครับหรือสามฟันก็ได้อะจริงๆแล้วประมาณหนึ่งถึงสามฟันน่ะผมว่าน่าจะกำลังดีนะ ทดมากกว่านี้ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เออแล้ว แล้วถามว่าทดดีไหม ก็ แล้วแต่คุณนะ จริงๆแล้วถามว่าของเดิมมันขี่ได้ไหมมันก็ขี่ได้แหละแต่ว่าผมรู้สึกว่าการตอบสนองอะ หลังจากที่เราทดมาแล้วถึงแม้จะเป็นแค่หนึ่งฟันนะแต่ว่ามันเห็นผลมากเลยก็คือ เอ่อไม่รู้ว่าหลอกตัวเองหรือเปล่านะครับแบบว่าเสียตังค์ไปแล้ว <laughs> มันเลยหลอกความรู้สึกตัวเองแบบว่าเออมันดีขึ้นอะไรเงี้ย แต่ ก็รู้สึกว่ามันตอบสนองดีนะมันตอบสนองดีแบบไวดีรู้สึกว่า เปิดคันเร่งจากเกียร์หนึ่งมันโดดเลยปุ๊บอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้เปิดในระดับนั้นนะนะแต่หมายถึงว่า เปิดปุ๊บมันโดดอะรู้สึกว่ารถมันดึงนิดนึงอะไรเงี้ยมันไม่ได้หนักนะ <laughs> มันไม่ได้ดึงขนาดเห็นผลว่าแรงขนาดนั้น แต่หมายถึงเราจะรู้สึกว่ารถมันดึงขึ้นนะครับรถมันดึงขึ้น รู้สึกว่าอ๋อเออประมาณช่วงต้นนะหนึ่งสองสามเงี้ยมันมาดีไว้รอบมันดี กำลังมันให้ตอนออกตัวไฟแดงไฟแดงเงี้ยมันรู้สึกนะครับ จากคนที่ไม่เคยทดอะแล้วขี่สเตอร์เดิมๆอะไรเงี้ย พอมาขี่แบบที่ทดแล้วจะรู้ครับจะรู้ คือผมผมก็คิดว่าน่าจะสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่ขี่นะ แล้วทดอ่ะน่าจะรู้สึกนะครับสำหรับคนที่ขี่เดิมอยู่แล้วมาทดน่ะน่าจะรู้สึกว่า มันต่างครับจะรู้สึกว่ามันต่าง ตรงนี้ต้องเป็นคนสังเกตนิดนึงนะใครที่คิดจะทดก็ลองสังเกตตอนที่ตัวเองขี่รถตัวเองตอนที่ก่อนทดดูนะครับว่า ว่าเป็นยังไงนะ อ่าถึงริมน้ำเราแล้วนะครับ เออ ก็ลองดูนะสำหรับใครที่จะทดนะครับ ลองขับลองอะไรดูว่าเออสเตอร์ของเราตอนนี้เป็นอย่างนี้พอทดมาฟันหรือสองฟันแล้วมัน ต่างขนาดไหนนะครับก็ลอง ลองดูครับลองดูทดไปจริงๆมันก็ไม่ได้แพงนะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปเล่นของที่แบบ เป็น ของที่มัน big brand อะไรเงี้ยที่มันแบบแบรนด์ดังๆอะไรเงี้ยนะ สำหรับใครที่ อยากรู้เป็นไงก็ ติดตามไว้ครับผมน่าจะอัปเดตเรื่อยๆกับการทำรถผมแต่ว่าตอนนี้คือรถผมมันเดิมเดิม <laughs> เหมือนกับว่าผมเปลี่ยนมาเป็นเน้นสมรรถนะมากกว่า เอา แบบมาเน้นสมรรถนะมากกว่าครับตอนเนี้ย เน้นสมรรถนะมากกว่าก็เลยแบบ เลย เลยไม่ได้ไปเน้นพวก body ภายนอกแล้วมาเน้นสมรรถนะการใช้งานนะครับของที่มันแบบขายได้ก็ขายไปหมดแล้วตอนนี้ ตอนนี้ยังเหลืออกล่างนะเอาพอดีเลยโฆษณาหน่อยอกล่างที่ เคยเห็นในคลิปผมเนี่ยครับเออผมขายนะตอนนี้ <laughs> ผมขายอยู่ที่เก้าร้อยบาทรวมส่ง อ่าสำหรับแฟนคลับผมนะสำหรับสำหรับคนที่ดูช่องผมดีกว่า สำหรับคนที่ดูช่องผมนะอกล่างอันนี้นะครับผมจะปล่อยให้ เอาแบบราคาสำหรับคนดูช่องผมเลยก็แล้วกันก็คือ แปดร้อยห้าสิบบาทแปดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะ แปดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับสำหรับใครที่ดูช่องผมนะแล้ว เห็นเอ่อสนใจอกล่างอะไรเงี้ยสนใจอกล่าง ก็แปดร้อยห้าสิบบาทครับรวมส่งสำหรับคนที่ดูช่องผมเท่านั้นนะ เออทักมาอุ้ยโอ้โห เท่ อาร์ สามสี่เลย โอ้โห ให้ตายเถอะ เท่โอ้โหสวยเกินอ่ะ เพิ่งผมเห็นครั้งแรกเนี่ย โอ้โหไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่าอ่ะ อาร์ สามสี่ โอ้เป็นบุญตามาก เห็นแบบใกล้ขนาดนี้เมื่อกี้นี่จอดรถดูก็กลัวเขาด่านะหันไป หันไปมองข้างในแล้วคนยืนเต็มเลย นะ อาร์ สามสี่ ผมผมว่ามันแบบคือคิงแล้วนะแล้ว อาร์ สามสี่ วกกลับมาก่อนแป๊บหนึ่งกลับมาเรื่องอกล่างกันก่อนใครสนใจก็ติดต่อผมมาได้นะครับเป็นอกล่างสีดำนะ ทรง จี พี วัน นะ จี พี หนึ่ง เนี่ยทรง จี พี หนึ่ง จากร้าน โอ อาร์ หก ดี นะครับใครใครที่ เอ่อเคยเห็นในคลิปรีวิวของผมก็ก็นั่นแหละครับเป็นอกตัวนั้นเลยนะสภาพนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเพราะว่าไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาครับแชทแชทเฟซมาก็ได้อ่าเดี๋ยวผม คุยราคากันอีกทีนะครับถ้ามาจากมาจากช่องผมอะไรเงี้ยแต่แต่แต่ว่าผมหลังจากคลิปนี้ออกไปอกล่างมันก็อาจจะลงขายไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ออกก็ได้คุณก็ลองทักมาก่อนสำหรับใครที่สนใจเป็นอกล่างสีดำล้วนนะครับดำล้วนนะดำเงา สำหรับใครที่สนใจก็ ลองดูครับลองดู อ่าสำหรับสำหรับใครที่สนใจนะฮะ ติดต่อผมมาได้เลยนี่ครับราคานี้ถูกๆซื้อกับผมเองปลอดภัย อ่าปลอดภัยแน่นอนนะครับคุยเรื่องอะไรกันต่อดีสเตอร์ก็แบบ เหมาะกับคนแบบไหนก็ก็แล้วแต่นะอยากจะให้รถขี่สนุกขึ้นก็ค่อยทดก็ได้ครับแต่ว่าของเดิมมันขี่สนุกอยู่แล้ว ก็ถ้าคุณแบบเอองบมันมีก็ ทำก็ได้ครับทำก็ดีนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบ งบคุณมีอยู่หนึ่งพันบาทอย่างเงี้ยแล้วคุณ ต้องเอาไปทำอย่างอื่นก่อนนะที่มันจำเป็นกว่าหรือแบบ อ่ะคุณอาจจะชอบความสวยงามก็เอาความสวยงามก่อนครับเพราะว่าสเตอร์เดิมมันก็ขี่สนุกอยู่แล้ว r15 น่ะ ก็เอาความสวยงามก่อนก็ได้อะไรเงี้ย ก็สำหรับใครที่เหลือนะ หมายถึงว่างบมันมีแล้ว รถเราก็แต่งมาแล้วพอใจอะไรเงี้ยเราก็อ่าค่อยทดก็ได้นะครับ เป็นประมาณนั้น อ่า โอเค เข้าทางหลักแล้ว คุยเรื่องอะไรกันต่อดีเรา ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรเลย เอ่อ ตอนนี้เนี่ย เราก็กำลังจะตรงถึงบ้านเรานะตรงไปเรื่อยๆก็ถึงบ้านผมแล้วนะตรงเนี้ย ตรงไปเส้นนี้แหละก็กลับบ้านผมนะ เอ่อแต่ว่า ช่วงนี้นี่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ เพราะว่าผมมีงานด้วยแล้วก็ ไม่ได้มีเวลาออกมาถ่ายคลิปเหมือนช่วงที่มันแบบว่างๆไงช่วงโควิดมันว่างไง เออมันช่วงโควิดมันว่างครับแล้ว แล้วช่วงนี้มันก็มีงานเข้ามาเยอะนะครับ งานเข้ามาเยอะแล้วก็ไม่ได้ถ่ายด้วยก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรด้วยแหละอีกอย่างก็ นะครับเนี่ยตอนนี้ก็สี่โมงแล้วนะ คือแบบจะออกไปถ่ายคลิปก็ได้แต่แบบว่าผมส่วนใหญ่เวลาเนี้ยผมก็จะพักนั่งพักแล้วก็ enjoy ไงอาบน้ำออกกำลังกายเสร็จอาบน้ำ แล้วก็พักผ่อนด้วยการนั่งเล่นเกมหรือนั่งดูหนังอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแบบว่า เลยแบบไม่ได้มีเวลามาถ่ายคลิปเลยนะ หลังจากเลิกงานถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยงานไม่ค่อยมีผมจะเลิกงานประมาณ บ่ายสองโมงนะครับหรือบ่ายโมงกว่าบ่ายสองโมงก็เลิกแล้วแต่ว่าพอเดี๋ยวนี้มีงานก็แทบจะสามโมงกว่าสี่โมงก็เลิกงานนะ แล้ว พอมัน พอแบบ งานเลิกช้าอย่างเงี้ยเวลาถ่ายคลิปมันก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ จะถ่ายได้แค่ช่วงเอ่อ ช่วงตอนเช้าไปทำงานแล้วก็เลิกงานแค่นี้ แล้วอีกอย่างงานที่ผมทำเนี่ยมันไม่มีวันหยุดนะครับเป็นเหมือนงาน full time นะตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ เป็นประมาณนั้นนะ ก็เลยแบบ ไม่ค่อยมีเวลามาถ่ายคอนเทนต์อื่นนอกจากถ่าย vlog เนี่ยถ่ายได้แต่ vlog ถ่ายได้แค่ชีวิตประจำวันมาทำงานแล้วกลับบ้านอะไรเงี้ยถ่ายได้แค่นั้นก็เลยแบบ เหมือนขี้เกียจอ่ะมันเลยรู้สึกขี้เกียจเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยโอเคผมมีเวลา แบบพอเลิกงานปุ๊บผม enjoy ผมประมาณชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงเสร็จปุ๊บออกมาถ่ายคลิปตอนเย็นก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่า เอ่อพอมาเป็นแบบอย่างนี้แล้วมันทำให้ผมไม่มีเวลามา enjoy นะครับ ด่านเหรอ ไม่มีนี่หว่า นึกว่ามีด่าน ไม่ด่าน กระจกไม่มีนะ กระจกหายไปแล้ว นึกว่ามีด่านนึง ต้องไปเปิดป้ายทะเบียนให้ไวเลย ถึงเปิดไปก็โดนนะครับถ้าเกิดว่าเขาจะเอาอ่ะ เออเปิดไปเขาเขาก็โดนอยู่ดีอ่ะ โอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ก็แล้วกันนะเพราะว่ามันไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้ว ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วด้วยก็อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันตัดแบบง่ายๆเลย ใครที่ชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้ผมได้ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับตอนหน้าผมจะพาไปทำอะไรก็เดี๋ยวรอดูกัน นะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ดูถึงตอนนี้ครับขอบคุณมากๆเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับโอ้ เฮ้ยเลิกเรียนยังเนี่ยเด็กกลับบ้านหมดแล้วปะเนี่ย ปกติจะมีเด็กๆนะ โอ้แล้วเรียนไม่เลิกวะเลิกแล้วกลับบ้านหมดแล้วเนี่ยสี่โมงแล้ว
I'm chilling with my man.